ดราม่านางงามวันนี้โอ้โห เป็นไวรัลเลยค่ะสำหรับ TOP10 MGI สองพันยี่สิบห้า และมีรูปของเหล่าสาวงามจากทวีปต่างๆ แบ่งเป็น สอง เอเชีย สอง อเมริกา และ สี่ ยุโรป กูรูนางงามต่างชาติเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นว่า นี่อาจจะเป็นเรื่องอื้อฉาว และอาจจะเป็นโฉมหน้าผู้เข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายของเวที Miss Grand สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นได้ เพราะคุณณวัฒน์ได้กล่าวว่าจะมีการคัดเลือกสาวงามสองคนจากแต่ละทวีป แต่จะเลือกจากยุโรปถึง สี่ คน จากนั้นเขาก็บอกว่าเรื่องราวกำลังเข้มข้นขึ้นมาก เขาจั่วหัวแบบน่าตกใจว่า เรื่องฉาว นี้อาจจะเป็น สิบ คนสุดท้ายที่เป็นไปได้ของ Miss Grand สองพันยี่สิบห้า ครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าคุณณวัฒน์ได้กล่าวว่า จะมีการคัดเลือกสองคนจากแต่ละทวีป และ สี่ คนจากยุโรป เรื่องนี้มันน่าตื่นเต้นมาก จากนั้นภาพตัดไปที่คลิปของคุณณวัฒน์กำลังให้สัมภาษณ์เล่าว่า โอเคครับทุกคน คุณณวัฒน์ได้ประกาศว่าสำหรับ สิบ คนสุดท้ายของ Miss Grand สองพันยี่สิบห้า จะพิจารณา สอง ประเทศจากทวีปอเมริกา สอง ประเทศจากแอฟริกา สอง ประเทศจากเอเชีย และ สี่ ประเทศจากยุโรป นั่นหมายความว่า ปีนี้ทวีปยุโรปจะมาแรงกว่าที่เคย และมงกุฎก็อาจจะตกเป็นของยุโรป และมีการเพิ่มภาพนางงามในโซนแอฟริกาเข้ามา พร้อมข้อความว่า To Africa เขาคาดการณ์รายชื่อประเทศที่อาจเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายตามโควต้าทวีปว่า และนี่คือ สิบ คนสุดท้ายที่เป็นไปได้ครับสำหรับเอเชีย เราจะมีอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์สำหรับอเมริกาจะมีเวเนซุเอลาและกัวเตมาลาสำหรับยุโรปเราจะมีสหราชอาณาจักร สาธารณรัฐเช็ก สเปน และฝรั่งเศส และสำหรับแอฟริกาจะมีกานาและแทนซาเนีย เขาย้ำว่าทั้งหมดนี้เป็นไปตามคำประกาศของคุณณวัฒน์เองเลย แล้วยังกล่าวถึงบางประเทศด้วย เช่น สาธารณรัฐเช็ก แทนซาเนีย ระวังให้ดี แล้วบอกด้วยว่าคุณณวัฒน์พูดเป็นภาษาไทยว่า ฝรั่งเศส คนเชียร์เยอะ เช็กรีพับลิกก็ เบลเยียมหนัก อังกฤษ ใต้คลิปมีชาวต่างชาติจากทั่วโลกคอมเมนต์กันมาอย่างมากมายเลยค่ะ ส่วนใหญ่แสดงความไม่เห็นด้วยกับการคาดการณ์ที่ว่าเวเนซุเอลาจะเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย หลายคนมองว่าเม็กซิโก เอกวาดอร์ หรือบราซิลนั้นโดดเด่นกว่าเป็นพันเท่า และการที่เวเนซุเอลาจะเข้ารอบได้นั้น ดูเหมือนเป็นการล็อกผลไว้เลย เพราะเธอไม่ได้ฉายแวว หรือโดดเด่นในกิจกรรมใด ๆ เลย หลายคนถึงกับบอกว่า เธอไม่มีอะไรน่าจดจำเลยนอกจากชุดประจำชาติที่ดูอลังการเท่านั้น หลายคนยังบอกว่าการเดินของเธอก็น่าเบื่อ ดูไม่มีพลัง และเป็นเรื่องน่าตลกมากหากเธอจะเข้ารอบไปได้ ในทางกลับกัน กระแสการสนับสนุนตัวแทนจากเอกวาดอร์และกัวเตมาลานั้นมาแรงมากๆค่ะ มีความเห็นจำนวนมากที่บอกว่าสองคนนี้คือตัวเต็งที่แท้จริงจากทวีปอเมริกา พวกเธอทำผลงานได้ดีเยี่ยมในทุกๆรอบ ตั้งแต่ชุดราตรี ชุดว่ายน้ำ ไปจนถึงการแสดงความสามารถ หลายคนบอกว่าถ้าเอกวาดอร์ไม่เข้ารอบ ถือว่าเป็นเรื่องอื้อฉาวมาก และจะพากันไปบล็อกเพจของมิสแกรนด์เลยทีเดียว มีผู้แสดงความเห็นว่าเอกวาดอร์และกัวเตมาลาคือสองคนที่โดดเด่นที่สุด และสมควรจะจับมือกันเข้ารอบไปอย่างไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงประเด็นการโหวตกันอย่างคึกคัก โดยหลายคนเชื่อว่าโคลอมเบียจะเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายได้อย่างแน่นอน เพราะคะแนนโหวตนำอยู่ ซึ่งทำให้เกิดคำถามตามมาว่า ถ้าโคลอมเบียเข้ารอบด้วยคะแนนโหวตแล้ว จะเหลือที่ว่างให้กับสาวงามลาตินอีกเพียงคนเดียวเท่านั้น ทำให้หลายคนกังวลว่า คนที่ตนเองเชียร์อย่างกัวเตมาลาอาจจะไม่เข้ารอบ จึงมีการรณรงค์ให้ช่วยกันโหวตให้กัวเตมาลาอย่างเต็มที่ ทั้งใน Facebook และ Instagram ของคุณณวัฒน์ มีการแจ้งข่าวกันตลอดว่าคะแนนของกัวเตมาลากำลังตามหลังฟิลิปปินส์อยู่ ขอให้ทุกคนไปช่วยกันกดหัวใจให้เยอะๆ
ขณะเดียวกันก็มีบางส่วนที่ออกมาปกป้องและสนับสนุนเวเนซุเอลาค่ะ มีความคิดเห็นหนึ่งได้ร่ายยาวถึงความสำเร็จของเธอว่า เธอโดดเด่นในงานเลี้ยงอาหารค่ำกับคุณณวัฒน์ติด top three ในการกล่าวสุนทรพจน์ในกลุ่มของเธอ และยังชนะรางวัลจากสปอนเซอร์ด้วย พร้อมกับบอกให้คนที่วิจารณ์ไปพักผ่อนเสียบ้าง บางคนก็มองว่าที่คนในลาตินอเมริกาไม่ชอบเวเนซุเอลา เป็นเพราะมีความขัดแย้งกัน แต่ในเอเชียนั้นเธอเป็นที่รักอย่างมาก และถ้าเวเนซุเอลาเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายได้ เธอก็มีโอกาสคว้ามงกุฎเลยทีเดียว หลายคนแสดงความไม่พอใจกับระบบโควต้าทวีป ที่ให้ยุโรปถึง สี่ ที่นั่ง แต่ให้ลาตินอเมริกาแค่ สอง ที่นั่ง ทั้งที่สาวงามจากลาตินนั้นโดดเด่นและแข็งแกร่งกว่ามาก บางคนมองว่านี่เป็นการส่งสัญญาณว่าคุณณวัฒน์ต้องการให้มงกุฎตกเป็นของสาวยุโรปในปีนี้ แล้วรู้สึกว่าการประกวดครั้งนี้เป็นเหมือนละครสัตว์หรือธุรกิจไปแล้ว ไม่ได้ตัดสินจากความสามารถที่แท้จริง แต่ตัดสินจากผลประโยชน์และเงินตรา พร้อมกับแสดงความผิดหวังและบอกว่าคงจะไม่ดูการประกวดนี้อีกต่อไปค่ะ ส่วนประเด็นเรื่องเวเนซุเอลายังคงเป็นที่ถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อน มีหลายเสียงยืนยันว่าไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง และไม่ได้มีอคติส่วนตัวแต่อย่างใด แต่ยอมรับว่าเวเนซุเอลายังไม่น่าประทับใจพอ หลายคนชี้ไปที่การเดินของเธอว่ามีปัญหา และเสนอว่าเม็กซิโกนั้นดูดีกว่ามาก ในขณะที่บางคนก็บอกว่าตัวแทนจากอเมริกา ควรจะเป็นกัวเตมาลาและเปรูต่างหาก ถึงอย่างไรก็ตาม ก็มีผู้ที่เข้ามาปกป้องเวเนซุเอลาโดยบอกว่า เธอสวยสง่าและไม่จำเป็นต้องแสดงออกอะไรมากมายเหมือนคนอื่น เพราะนี่คือเวทีประกวดนางงาม ไม่ใช่ละครสัตว์ และคนที่วิจารณ์ก็ควรจะปล่อยวางบ้าง เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ตัดสินใจก็คือคุณณวัฒน์ไม่ใช่ความคิดเห็นของคนดูค่ะ ขณะเดียวกันความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็ยังคงเทใจไปที่กัวเตมาลาและเอกวาดอร์ว่าเป็นตัวจริงจากทวีปอเมริกา หลายคนรู้สึกว่ากัวเตมาลาโดดเด่นกว่าใครเพื่อน และมีการเรียกร้องให้ทุกคนช่วยกันโหวตให้กัวเตมาลาอย่างต่อเนื่อง ทั้งใน Facebook และ Instagram เพื่อให้เธอได้เข้ารอบลึกๆค่ะ นอกจากนี้หลายคนยังมองว่าการประกวดครั้งนี้ดูเหมือนจะมีการล็อกผลไว้แล้ว และรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก มีความเห็นหนึ่งกล่าวว่า การกำหนดโควต้าแบบนี้ทำให้สาวงามเก่งๆหลายคนต้องตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย และทำให้การประกวดขาดความน่าเชื่อถือ บางคนถึงกับบอกว่านี่เป็นการประกวดที่สกปรก และคุณณวัฒน์ก็สนใจแต่เรื่องธุรกิจและการทำกำไรเท่านั้น ไม่ได้สนใจความสามารถที่แท้จริงของสาวงามเลย หลายคนแสดงความผิดหวังและบอกว่า เวทีมิสแกรนด์กำลังจะกลายเป็นละครสัตว์ที่เน้นการขายของและสร้างกระแส มากกว่าจะเป็นเวทีประกวดนางงามอันทรงกระเกียรติเหมือนในอดีต มีบางส่วนที่เริ่มคาดการณ์ไปในทิศทางอื่น โดยเชื่อว่ามงกุฎในปีนี้ อาจจะไปลงที่ทวีปแอฟริกาหรือยุโรปก็ได้ มีคนเชียร์แทนซาเนียและฝรั่งเศสกันเยอะพอสมควร และบางคนก็บอกว่าสวีเดนอาจจะเป็นม้ามืดที่น่าจับตามอง นอกจากนี้ยังมีความเห็นที่เชื่อว่าประเทศไทย ในฐานะเจ้าภาพ จะไม่พลาดการเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดแล้ว หลายคนก็รู้สึกว่าการคาดเดาทั้งหมดนี้ อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ เพราะเวทีนี้มักจะมีเรื่องให้ประหลาดใจอยู่เสมอ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความคิดเห็นและเอาใจช่วยคนที่ตัวเองรัก พร้อมกับเรียกร้องให้การตัดสินเป็นไปอย่างยุติธรรมและโปร่งใสที่สุดค่ะ
ตอนนี้มีการจัดอันดับ Top แปด Countries Power of the Year เลย มีกระแสการสนับสนุนจากแฟนนางงามในประเทศของตนเองอย่างแข็งแกร่ง ซึ่งสอดคล้องกับที่คุณณวัฒน์ได้กล่าวไว้ว่า ในยุคนี้การประกวดไม่ได้วัดกันแค่บนเวที แต่พลังของแฟนนางงามและกระแสจากประเทศนั้นๆ ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งค่ะ จัดอันดับ แปด ประเทศที่มีพลังด้อมแฟนนางงามที่โดดเด่นไว้ตามนี้ค่ะ หนึ่ง กัวเตนา ตัวแทนนางงามมาในชุดราตรีสีทองอร่าม ปักด้วยคริสตัลและลูกบัตรอย่างวิจิตรบรรจง กัวเตมาลาเป็นประเทศที่สร้างกระแสได้อย่างน่าทึ่ง และมีพลัง support จากแฟนนางงามอย่างล้นหลาม ทำให้กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่น่าจับตามองอย่างยิ่งค่ะ สอง ฟิลิปปินส์ นางงามสวมชุดราตรีสีแดงเพลิงที่ดูร้อนแรงและทรงพลัง มีดีไซน์ช่วงอกที่เปิดลึก และเสริมบ่าให้ดูสง่างาม ฟิลิปปินส์ขึ้นชื่อเรื่องเป็นประเทศมหาอำนาจของวงการนางงาม มีฐานแฟนคลับที่ยิ่งใหญ่ และมีพลังในการโหวตและการสร้างกระแสในโลกออนไลน์สูงเป็นอันดับต้นๆของโลกเสมอมา สาม ไทยแลนด์ ตัวแทนนางงามมาในชุดสีทองนวลที่ดูงดงามราวกับเทพธิดา พร้อมเครื่องประดับศีรษะที่โดดเด่นเป็นรัศมี ในฐานะประเทศเจ้าภาพและมีวงการนางงามที่คึกคัก พลังของแฟนคลับชาวไทยนั้นยิ่งใหญ่ และพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่ ทำให้เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีพลังสูงมากค่ะ สี่ เปรู ตัวแทนนางงามมาในชุดราตรีสีทองที่โดดเด่นด้วยดีไซน์โครงสร้างช่วงลำตัว เปรูเป็นอีกหนึ่งประเทศจากลาตินอเมริกาที่มีฐานแฟนนางงามที่เหนียวแน่น และพร้อมสร้างกระแสเชียร์ตัวแทนของตนเองอย่างเต็มกำลัง ห้า อินโดนีเซีย ตัวแทนสาวงามสวมชุดราตรีที่มีลวดลายสีฟ้าและสีส้ม ตัดกับสีทองอย่างสวยงาม อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีประชากรจำนวนมาก และมีความคลั่งไคล้ในการประกวดนางงามสูงมากๆ ทำให้พลังของแฟนๆ ในการสนับสนุน และสร้างกระแสนั้นมหาศาลอย่างไม่ต้องสงสัยค่ะ หก ปารากวัย นางงามมาในชุดราตรีสีแดงสด มีดีเทลเป็นลวดลายคล้ายเปลวไฟ ปารากวัยเป็นอีกหนึ่งชาติจากลาตินที่แฟนนางงามมีความรัก และพร้อมทุ่มเทเพื่อตัวแทนของประเทศอย่างเต็มที่เสมอ เจ็ด เมียนมา ตัวแทนมาในชุดราตรีสีเงินระยิบระยับ ดีไซน์เว้าช่วงเอวดูทันสมัย เมียนมาเป็นประเทศที่มีพัฒนาการในวงการนางงามอย่างก้าวกระโดด และมีพลังแฟนคลับที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมสนับสนุนตัวแทนของพวกเธออย่างแข็งขัน แปด เวียดนาม นางงามสวมชุดราตรีสีเงินที่มีโครงสร้างและดีไซน์ล้ำสมัย ดูโดดเด่นมาก เวียดนามคืออีกหนึ่งมหาอำนาจในวงการนางงามยุคใหม่ มีพลังแฟนคลับที่ยิ่งใหญ่ และมีอิทธิพลในโลกออนไลน์สูงมากๆ สามารถสร้างกระแสให้ตัวแทนของตนเองได้อย่างน่าทึ่งเสมอค่ะ หลังจากผลการจัดอันดับ Top แปด Countries Power of the Year ก็มีแฟนนางงามเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามเลยค่ะ บรรยากาศส่วนใหญ่เต็มไปด้วยความคึกคักและความคิดเห็นที่หลากหลาย แต่กระแสที่มาแรงที่สุดอย่างท่วมท้น ก็คือเสียงเชียร์จากแฟนนางงามชาวไทย ที่ต่างเข้ามาแสดงพลังสนับสนุนน้องกชเบล ตัวแทนจากประเทศไทยกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ ในช่องคอมเมนต์เต็มไปด้วยคำว่า Thailand กชเบล เชียร์ไทย และ Thailand Only เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเลื่อนไปทางไหนก็จะเห็นข้อความให้กำลังใจตัวแทนจากประเทศไทยอย่างหนาตา บางคนถึงก็บอกว่าไทยแลนด์ไม่เผื่อใจ และคนไทย เชียร์ไทย ชูชาติไทย แสดงให้เห็นถึงความรักและความมุ่งมั่นที่จะส่งให้ตัวแทนของตนเอง ไปให้ถึงฝันให้ได้เลยค่ะ อย่างไรก็ตามแม้เสียงเชียร์จากประเทศไทยจะดังกระหึ่ม แต่หลายคนก็ยอมรับว่าปีนี้การแข่งขันสูงมากๆจริงๆค่ะ มีความเห็นที่ชื่นชมสาวงามจากประเทศอื่นๆ อย่างกว้างขวาง หลายคนบอกว่าสวยทุกคนจริงๆ และเป็นเรื่องยากมากที่จะตัดสินใจเลือกเชียร์ใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ โดยเฉพาะสาวงามจากกัวเตมาลาที่ได้รับคำชมเยอะมากว่าจะสวยอะไรขนาดนั้น ส่วนฟิลิปปินส์ก็ถูกมองว่าเป็นตัวเต็งที่มาแรงมากๆ มีคนบอกว่าเชียร์อินโดนีเซียอยู่ แต่ก็ยอมรับว่าฟิลิปปินส์สวยจริงอะไรจริง นอกจากนี้ยังมีหลายคนที่จัดอันดับในใจของตัวเอง เช่น บางคนยกให้กัวเตมาลา ไทยแลนด์ และฟิลิปปินส์เป็น สาม คนที่โดดเด่นที่สุด ในขณะเดียวกันก็มีกระแสความคิดเห็นที่มองว่าโพลนี้ยังไม่สมบูรณ์ และขาดตัวเต็งสำคัญไปค่ะ ชื่อที่พูดถึงมากที่สุดก็คือกานาและเวเนซุเอลา มีหลายความคิดเห็นที่เข้ามาถามหาว่ากานาล่ะ หรือว่าไม่มีเวเนซุเอลาเหรอคะ บางคนถึงก็บอกว่าโพลนี้ไม่น่าจะแม่นยำ เพราะถ้าแม่นจริงต้องมีกานาติดอยู่ใน top ห้าด้วยซ้ำ และยังมีบางความคิดเห็นที่มองว่าสาวงามผิวสีปีนี้ก็สวยโดดเด่นไม่แพ้กันเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์ที่น่าสนใจด้วยนะคะ มีท่านหนึ่งได้ให้ความเห็นไว้อย่างเฉียบคมว่า เดี๋ยวนี้การประกวดนางงามจะสวยอย่างเดียวคงไม่พอแล้ว แต่ต้องเก่ง มีความสามารถ มีความขยัน และพร้อมที่จะทำงานหนักต่อยอดได้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของสตาร์ที่แท้จริง และเขาก็มองว่าตัวแทนจากไทยแลนด์มีคุณสมบัตินั้นครบถ้วน ในขณะเดียวกันก็มีความเห็นติเพื่อก่อถึงตัวแทนนางงามของไทยด้วย โดยบอกว่าหากไม่ใส่เครื่องประดับศีรษะและเดินให้เป็นธรรมชาติมากกว่านี้ จะดูน่ารักขึ้น และการเดินที่ดูเลื้อยไปหน่อยอาจจะเป็นจุดที่ทำให้แพ้ในรอบนี้ได้ค่ะ โดยรวมแล้วบรรยากาศเต็มไปด้วยความหลากหลายทางความคิดเห็นค่ะ มีทั้งเสียงเชียร์อย่างสุดหัวใจ การชื่นชมความงามของคู่แข่ง การตั้งคำถามถึงตัวเต็งที่หายไป และการวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของผู้เข้าประกวด และเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์บอกแอดมินบ้างนะคะ